ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้ช่องรักไทยสมุนไพรก็นำเสนอสมุนไพรพื้นบ้านเช่นเดิมนะคะ ค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังรับชมนะคะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ สำหรับสมุนไพรชนิดนี้นะคะ ที่ท่านเห็นนี่คือว่านหางจระเข้นะคะ ค่ะ ว่านหางจระเข้นะคะ เป็นไม้ล้มลุกใบใหญ่หนานะคะ ที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะ ถิ่นกำเนิดจะอยู่ไกลถึงฝั่ง ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและแอฟริกานะคะ แต่ในประเทศไทยก็มีการปลูกว่านหางจระเข้กันอย่างแพร่หลายนะคะ ซึ่ง ตำรับยาไทยก็ใช้ว่านหางจระเข้นะคะ ในการบำบัดอาการต่างๆนะคะ ได้อย่างมากมายจนเป็นที่รู้จักกันว่า ว่านหางจระเข้เป็นพืชอัศจรรย์ที่มีสรรพคุณสารพัดประโยชน์นะคะ ค่ะ สรรพคุณทางยานะคะ วุ้นในใบสดนะคะ วุ้นในใบสดของว่านหางจระเข้สามารถนำมาบรรเทาอาการปวดศีรษะได้ค่ะ แต่สรรพคุณเด่นๆที่ทุกคนจะรู้จักก็คือนำมาพอกแผลน้ำร้อนลวกไฟไหม้ แก้ปวดแสบปวดร้อนนะคะ แผลเรื้อรังและช่วยถอนพิษได้ค่ะ ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยางที่อยู่ในใบนะคะ ก็สามารถนำมาเป็นยาระบายได้ค่ะ ส่วนเหง้านะคะ เหง้านะคะ นำไปต้มรับประทานแก้โรคหนองในได้ด้วยนะคะ ค่ะ จะเห็นได้ว่าประโยชน์ของว่านหางจระเข้เนี่ยนะคะ มีเยอะแยะมากมายค่ะ ปลูกไว้ในกระถางไว้ในบ้านนะคะ ก็สามารถที่จะ บรรเทานะคะ บรรเทา แผล ผุพองนะคะ แผลน้ำร้อนลวกไฟไหม้ได้ในระดับหนึ่งนะคะ ค่ะ นอกจากนั้นนะประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถปลูกไว้ เป็นไม้ประดับในบ้านได้ด้วยค่ะ ค่ะ นี่คือว่านหางจระเข้นะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ารับฟังรับชมในคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดตาอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ